เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กับภารกิจพา Lisa ผ่าน Abyss ชั้น 12 นะครับทุกคนครับ เพื่อทำให้
此乃天道，
Lisa มีเปอร์เซ็นต์ในการผ่าน Abyss ขึ้นมานะพี่สงสาร
固若金汤。
Lisa มากนะทุกคนนะ เพราะว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่มีสถิติในการผ่าน Abyss เลยนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เอา Lisa มาลงแบบนี้ครับทุกคนครับ
快点投降吧！
เพื่อให้น้องเขา
风之神，请指引我们。
มีเปอร์เซ็นต์อะไรขึ้นมา มันจะได้แบบ สูสีกับตัวอื่นเขาหน่อยว่าเกมนี้ก็ยังมี
固若金汤。
Lisa อยู่นะครับ เพราะว่ามันบังเอิญว่า monster รอบนี้มันเป็นสายฟ้าซะเยอะนะทุกคนนะ มันก็เลยแบบ Lisa ก็เลยถูกลบเลือนไปนะทุกคนนะ
天动万象。
นี่แน่ทุกคน ทีนี้เราก็เลยเอามารวมกันแบบนี้ครับทุกคนครับดูดขึ้นมาครับ แล้วก็บินคู่ครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ
固若金汤，
Zhongli จะแตกครับทุกคนครับดีที่
此乃天道。
Zhongli เรา กางโล่ได้สบายๆนะทุกคนนะ ไม่งั้นเราก็จะซวยไปนิดนึงครับ แบบนี้ครับทุกคนครับ ต่อ Zhongli เต็มครับ วางเสาครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ดูดตรงนี้ครับบินขึ้นไปครับทุกคนครับ
安如磐石。
มีโล่ Zhongli นี่ค่อนข้างสบายจริงๆเลยนะทุกคนนะ
回应我吧。
นี่แน่
嗯，嘿。
ตัวสายฟ้าเดี๋ยวตัวสายฟ้า Lisa ตีไม่ได้ นี่คือ Zhongli the แบกนะทุกคนนะ นี่คือพามาเพื่อทำสถิติอย่างเดียวเลยนะ
天动万象。
บอกเลยนะ นี่แน่ทุกคน เอาละไอตัวนั้นยังไงล่ะ ยังไม่ตาย เหลืออยู่แค่นี้ยังไม่ตายครับทุกคนครับ ไม่ไปตีแมลงเพื่อ สวยครับทุกคนครับ กางโล่เข้าไปครับทุกคนครับ
固若金汤。
เอา Lisa
酥酥麻麻的哟，别逃！
ซูซูมาหมาครับทุกคนครับ เอา Lisa ทำลายโล่เอาก็ได้ครับทุกคนครับ สายฟ้าครับ
嗯。
สายฟ้ามาครับทุกคนครับ แน่ๆตัวนี้มัน regen โล่เร็วนะทุกคนนะถ้าไม่ฆ่าแมลงนะครับ เพราะฉะนั้นไถครับทุกคนครับ ไถอย่าให้แมลงได้สร้างโล่ให้มันครับทุกคนครับ
此乃天道。
แบบนี้ครับทุกคนครับ ตุ้มก็ให้ครับทุกคนครับ แล้วก็เอา Lisa ตีก่อนรอมันคายหินก่อนครับทุกคนครับ แล้วก็เอาดูดครับทุกคนครับ บินไปครับทุกคนครับ เจ็บไหมล่ะน้อง เจ็บไหมล่ะน้อง
固若金汤。
ตกจากที่สูงนะครับตกจากที่สูง
该垫一垫。
ทุบก้อนหินครับทุกคนครับ อย่าให้มันได้ยืนครับ แบบนี้ครับ แล้วก็แตกไปครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนในที่สุดก็ได้สถิติในการผ่าน Abyss ชั้น 12 โดยมี Lisa ในปาร์ตี้แล้วนะทุกคนนะ โอ้โหทำไปได้ยังไงนะทุกคนนะ ทำไปได้ยังไงครับ